สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ้ามา ส้มเอ็นหมูใหญ่กะลอพี่น้องจ้าอันนี้สาวโอ๋เพิ่งออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆพี่น้อง อาจจะแบบเมือกๆนะพี่น้องจ้าแต่หันบอกได้เลยว่าแซ่บลองซิมเลยพี่น้องจ้าบนน่ะต้นใหญ่ๆต้องกินพร้อมส้มผักพี่น้องเอ๋ยส้มผักเพิ่นแถมมาให้พร้อม คู่กันเพิ่นว่าสิมันจังสิแซ่บมาสาวโอ๋อะไรอย่างฮะยำ ขอจวดจัดหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยมาจวดจ้า อืม ไปน้ำหักใหม่มาสุสาน <laughs> มา ตำเจียวบอกกอกมานำพี่น้องเลย ว่าเราก็คุยกัน อันนี้ตำเอง อืม ตอนไหนดีพี่น้องเลยตอนไหนไงครับ อืม อืม เปรี้ยวกันพอดีพี่น้องเลย เปรี้ยวแซ่บ อืม ลงโต ขาบริน้ำซุปพริกเลยพี่น้องเด้อ อืม อร่อย กึบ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 พี่น้องเลยอืมหนามันโอ้ลื่นลื่น อืม อืม นุ่มนุ่มกรึบกรึบ อืม ดู เอ็น อืม แซ่บ อืม แซ่บดีพี่น้อง อืม เจ้าบกอก อืม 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 ชิ้นใหญ่มาก อืม สูตรซาดีคือหยังพี่น้องเอ้ย พริกกะเหรี่ยงพี่น้องอืม สูตรซาดีแบบเอ็น แซ่บพี่น้องอ่ะ อื้อหือ นุ่มนุ่มนุ่ม เข้ากันมาก ต้องฟังมันกันพี่น้อง เปื่อยไม่หนอน <laughs> มันหลายมือแล้ว สมผัก สมผักกาด ดองนัวดองแซ่บดิพี่น้องจ๋าบ่เค็ม อืม อืม ทั้งเอ็นทั้งหนัง อืม อืม ทั้งเอ็นทั้งหนังพี่น้องเลย อืม งบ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  อืม จะสิกินทางไหนดีพี่น้องจ๋าบักพริกเนาะเออ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อย่าว่าบ่เผ็ดได้พี่น้อง เก็บอาการไม่ให้เธอรู้ <laughs> เก็บอาการไม่ให้เธอรู้ว่าฉันเผ็ด อืมกินตอนนี้พี่น้องแบบว่า โอ้โหเอ็นล้วน อืม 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 แซ่บมาก ผมเคยกินครั้งแรกพี่น้องจ๋า นึบนึบกรุบกรุบอืม อืม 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 แบบหนังก็เป็น หนังแบบ อืม น้ำนับหืมบุญอ่ะอย่าหลายแห้งพี่น้องจ๋าถุงหนึ่งก็ได้ หลายแห้ง โอ้ยขอชุดยอดเลยพี่น้องเลย อืม แซ่บสุดยอดพี่น้องจ๋า เอ็มหมูอยากกระโดด แซ่บ ไปย้ำ ยอด